งูสีดำที่ดูเป็นลางร้ายตัวนี้จะไม่ทำร้ายคุณ มันไม่มีเขี้ยว คุณอาจคิดผิดว่าสัตว์สีดำตัวนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากงูแบล็กแมมบ้า แต่มันเป็นเพียงงูแรตสเนกที่ไม่เป็นอันตราย มีสัญญาณหลักอย่างหนึ่งที่ช่วยให้คุณรู้ว่างูเป็นอันตรายหรือไม่ สายพันธุ์ที่ไม่มีเขี้ยวไม่มีระบบส่งพิษ เพราะงั้นการกัดของพวกมันจะไม่เป็นอันตรายต่อคุณมากนัก แต่ถ้าคุณเห็นงูมีเขี้ยว แสดงว่าคุณตกอยู่ในอันตรายของจริง ถ้าคุณเจองู ทางที่ดีคุณออกจากพื้นที่นั้น และขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่า ในการระบุตัวสัตว์เลื้อยคลาน คำแนะนำเหล่านี้จะช่วยคุณแยกแยะระหว่างสองประเภทได้ สังเกตพฤติกรรมนิสัยการทำรัง และแหล่งที่อยู่อาศัย งูบางชนิดอาจสั่นหางเพื่อเป็นสัญญาณเตือน นอกจากนี้งูพิษมักมีหัวรูปสามเหลี่ยม เมื่อเทียบกับงูไม่มีพิษที่มีหัวกลม ถึงเวลาสำหรับภาพลวงตาแล้ว คุณเห็นงูในนี้ไหม คุณควรตั้งใจดูให้ดีกว่านี้ เพราะมีงูบูมสแลงซ่อนอยู่บนต้นไม้นั่น สัตว์เลื้อยคลานตัวนี้เชี่ยวชาญศิลปะการปลอมตัว และชอบแกล้งทำเป็นกิ่งไม้ นอกจากนี้งูบูมสแลงอาจไม่ได้รับรู้ถึงกลิ่นได้ดีที่สุด แต่ชดเชยด้วยความสามารถในการตรวจจับสารเคมีในอากาศ พวกมันใช้ลิ้นรวบรวมโมเลกุลของกลิ่น และกดเข้ากับอวัยวะรับความรู้สึกในปาก งูตัวนี้มีพิษ ดูเขี้ยวพวกมันสิ ถึงอย่างนั้นเมื่อไม่ได้ใช้งาน งูก็พับเขี้ยวเข้าไปในปากอย่างแนบเนียน งูหางกระดิ่งและมนุษย์มีบางสิ่งที่เหมือนกัน ทั้งสองมีอุปกรณ์เสริมที่ทำจากเคราตินมากมายในร่างกายของเรา เล็บและเส้นผมของมนุษย์ทำจากเคราติน และหางกระดิ่งของงูหางกระดิ่งก็ทำมาจากเคราตินเช่นกัน เสียงสั่นหางที่มันทำนั้นคล้ายคลึงกับเสียงที่มนุษย์เราทำได้ เมื่อเราเอาเล็บมาถูกัน แต่สัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ทำเร็วมาก มันจึงฟังดูเหมือนส่งเสียงขู่ฟ่อ เมื่อไหร่ก็ตามที่งูเหล่านี้ลอกคราบ พวกมันก็จะรวมคราบใหม่เข้ากับหางกระดิ่งของพวกมัน แต่ก็ไม่ใช่ว่ายิ่งงูอายุมากเท่าไหร่ มันก็จะมีคราบมากขึ้นเท่านั้น คราบของมันอาจหลุดหรือหักได้เช่นเดียวกับเล็บของเรา งูหางกระดิ่งและงูอื่นๆอีกมากมาย มีโครงสร้างหูชั้นในที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งไม่ได้รวมถึงแก้วหู ซึ่งหมายความว่าพวกมันรับเสียงในอากาศเหมือนพวกเราไม่ได้ แต่หูชั้นในของพวกมันเชื่อมต่อกับขากรรไกรแทน และพวกมันใช้กลไกนี้เพื่อรู้สึกถึงการสั่นสะเทือน นักชีววิทยายังคงค้นหาคำตอบอยู่ ว่างูตรวจจับเสียงผ่านแรงกดดัน หรือการสั่นสะเทือนทางกลในร่างกายกันแน่ พวกมันยังค่อนข้างเลือกกิน งูหางกระดิ่งจะกินเฉพาะเมื่อรู้สึกหิวเท่านั้น โดยงูโตเต็มวัยมักจะรอประมาณ สอง สัปดาห์ระหว่างมื้ออาหาร นักล่าผู้ซ่อนเร้นเหล่านี้มักจะล่าหนู กระรอกและกระต่าย แต่พวกมันก็ไม่ปฏิเสธนกถ้าจับได้ ในทางกลับกัน งูหางกระดิ่งที่อายุน้อย มักมีความอยากอาหารมากกว่า โดยบางครั้งจะกินอาหารบ่อยถึงสัปดาห์ละครั้ง ทีนี้มาดูเขี้ยวอันใหญ่โตของพวกมันกัน พวกมันเหมือนกับเข็มไฮโปเดอร์มิก กลวงและแหลมคม จึงฉีดพิษได้ สิ่งที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ก็คือเขี้ยวเหล่านี้พับได้ และราบไปกับกรามด้านบนของงูเมื่อปากของมันปิด แต่จะเด้งไปข้างหน้าในแนวตั้งฉากเมื่อมันโจมตี งูคอตตอนเมาส์สง่างามได้รับการตั้งชื่อแบบนี้เนื่องจากมีสีขาวโดดเด่นในปากซึ่งจะแสดงออกมาเมื่อถูกคุกคามงูกึ่งบกกึ่งน้ำเหล่านี้เคลื่อนที่ได้ทั้งทางน้ำและทางบกอย่างง่ายดายทำให้พวกมันได้รับฉายาว่างูวอเตอร์มอกกาซิน พวกมันมีรูบนใบหน้าที่รับรู้ความร้อนซึ่งอยู่ระหว่างดวงตาและรูจมูกพวกมันมีความสามารถในการตรวจจับแม้การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเพียงเล็กน้อยและฉกเหยื่อของมันได้อย่างแม่นยำพวกมันไม่ค่อยกัดมนุษย์โดยสงวนการโจมตีด้วยพิษไว้สำหรับช่วงเวลาที่ถูกยั่วยุเท่านั้น ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับในการแยกแยะระหว่างงูน้ำที่ไม่มีพิษกับงูที่มีพิษอย่างงูคอตตันเมาส์แม้ว่างูน้ำจะมีรูปร่างที่เพรียวบางแต่งูคอตตันเมาส์ก็มีรูปร่างที่แข็งแกร่งและตัวหนักส่วนที่ดูได้จากหางคืองูน้ำมีหางยาวเรียวและหัวได้สัดส่วนกับคอตรงกันข้ามกับหัวที่กว้างและเป็นบล็อกของงูคอตตันเมาส์รูม่านตาของงูน้ำมีลักษณะกลมแตกต่างจากรูม่านตาคล้ายแมวในแนวตั้งของงูคอตตันเมาส์นอกจากนี้งูที่ไม่มีพิษไม่มีรูบนใบหน้าที่เป็นลักษณะเฉพาะเหมือนงูพิษอย่างงูคอตตันเมาส์ นี่คืองูพิษชื่อดังอีกชนิดงูคอปเปอร์เฮดมัสของพวกมันมีกลิ่นเหมือนแตงกวาพิษของพวกมันก็ค่อนข้างพิเศษเช่นกันคุณจะเดือดร้อนไหมถ้างูตัวนี้กัดคุณแน่นอนมันช่วยรักษาอาการร้ายแรงหรือเปล่าเออก็คงงั้นจนถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่นักวิทยาศาสตร์ได้ทดสอบทฤษฎีนี้มาระยะหนึ่งแล้วและพวกเขาสังเกตเห็นว่าพิษของงูคอปเปอร์เฮดถ้าไม่รักษาอาการร้ายแรงบางอย่างได้ก็ช่วยชะลอการลุกลามของอาการได้ถึงอย่างนั้นพวกมันก็มีการกัดที่มีพิษมากที่สุดในบรรดางูในอเมริกาทั้งหมดแต่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เซรุ่มต้านพิษเมื่อถูกกัดเสมอไป งูปะการังขึ้นชื่อเรื่องนิสัยที่ไม่ก้าวร้าวเนื่องจากเป็นสัตว์ขี้อายและชอบซ่อนตัวในอเมริกาสัดส่วนที่จะเจองูชนิดนี้กัดนั้นน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พิษของพวกมันคือสารพิษต่อระบบประสาทที่ทำให้เส้นประสาทเป็นอัมพาตและเนื่องจากฟันอันเล็กของมันพวกมันจึงต้องเคี้ยวเหยื่อเพื่อฉีกพิษเมื่อรู้สึกว่าถูกคุกคามงูปะการังจะขดปลายหางเพื่อทำให้ผู้โจมตีสับสนเรื่องตำแหน่งของหัว งูแบล็กแมมบ้าอันลึกลับและน่าหลงไหลหรือที่รู้จักในชื่อแมมบ้าปากดำอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณาที่เต็มไปด้วยหินและชอบอยู่ใกล้จอมปลวกมันมีช่วงสีตั้งแต่สีเทาไปจนถึงสีน้ำตาลเข้มแต่ชื่อของมันมาจากสีเข้มภายในปากงูแบล็กแมมบ้าได้รับฉายาว่าเป็นหนึ่งในงูที่เคลื่อนไหวเร็วที่สุดในโลกโดยเร่งความเร็วได้ถึง สิบหกถึงสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นผิวมันเงาแม้จะมีชื่อเสียงว่าดุร้ายแต่ก็ยังไม่มีการพิสูจน์ว่ามันโจมตีมนุษย์แม้ไม่ได้ถูกยั่วยุและจริงๆแล้วมันเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ร้ายแรงเพียงไม่กี่เหตุการณ์เท่านั้นในแต่ละปี งูพิษเกล็ดเลื่อยมีความสามารถอันน่าทึ่งในการสร้างเสียงที่ชวนขนลุกควบคู่ไปกับการแสดงท่าทางคุกคามรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเกล็ดทำให้พวกมันสร้างเสียงฟู่หรือเสียงดังฉาบเป็นเวลานานเมื่อพวกมันเคลื่อนไหวในลักษณะที่น่ากลัวอย่างยิ่งเสียงเหล่านี้เป็นเสียงเตือนที่ชัดเจนสำหรับทุกคนที่อยู่ใกล้งู แม้จะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจำนวนมาก แต่ถ้าไม่รักษา การถูกงูพิษเกล็ดเลื่อยกัด ก็ทำให้การเสียชีวิตน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของการถูกกัดทั้งหมด ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับงูจงอาง และแบล็กแมมบ้า ซึ่งมีอัตราการเสียชีวิตจากการกัดที่ไม่ได้รับการรักษาสูงกว่ามาก งูพิษเกล็ดเลื่อย ขึ้นชื่อในเรื่องความก้าวร้าว และการโจมตีที่รวดเร็วปานสายฟ้า ทำให้พวกมันเป็นงูที่เร็วและคาดเดาไม่ได้มากที่สุดในโลก เมื่อคุณออกไปเดินในป่า จำไว้ว่าอย่ายุ่งกับงูที่คุณเจอ แม้ว่าพวกมันจะดูไม่มีชีวิตก็ตาม งูที่ซ่อนตัวเก่งบางตัวอาจหลบซ่อน และโจมตีได้ถ้าถูกรบกวน ถ้าคุณพบเห็นงูให้อยู่ห่างๆเข้าไว้ เมื่อพูดถึงงูพวกมันจะค่อนข้างขี้อาย และจะไม่รบกวนคุณ เว้นแต่พวกมันจะรู้สึกว่าถูกคุกคาม การพยายามจับหรือทำร้ายงูเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ เนื่องจากส่วนใหญ่นี่คือช่วงที่งูจะกัด และอย่าหลงเชื่อขนาดของพวกมัน แม้แต่งูตัวเล็กก็ฉกได้เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น ลูกงูสีน้ำตาลเกิดมาพร้อมกับพิษ เพราะงั้นจึงควรชื่นชมพวกมันจากระยะไกลที่ปลอดภัย ในแต่ละปีชาวอเมริกันกว่า เจ็ดพัน คน ตกเป็นเหยื่อของการถูกงูกัด ซึ่งมักเกิดจากการพยายามจับหรือการต่อสู้กับงูแบบผิดๆ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหลีกเลี่ยงการกระทำดังกล่าว และขอความช่วยเหลือจากแพทย์ทันทีถ้าถูกกัด การทำความเข้าใจวิธีแยกแยะระหว่างงูที่มีพิษ และไม่มีพิษเป็นกุญแจสำคัญในการประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ติดต่อผู้เชี่ยวชาญถ้าคุณไม่แน่ใจเกี่ยวกับประเภทของงู และอย่าจับงูถึงแม้ว่ามันจะดูไม่เป็นอันตรายก็ตาม ตาม